ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชม FC ทุกท่านค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊นางนำโชคนะคะ ท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้นะคะแอดได้ติดตามตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้าย รัฐบาลไทยของพ่อเอ๋เนาะค่ะเนาะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับมื้อนี้ เป็นโค้งสุดท้ายแต่ว่าก่อนที่พูดถึงโค้งสุดท้ายแอดขอให้ ท่านผู้ชมมาเมืองตั้งแต่ตอนแรกๆที่พ่อเอ๋ลงให้ว่ามีสูตรใดแน่เนาะค่ะเนาะ จะได้ เข้าใจแล้วก็จะได้ เรียบเรียงว่าตัวเลขแนวทางของพ่อเอ๋ สรุปเป็นมาจังสี่นะคะท่านผู้ชมคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตัวเลขแนวทางของพ่อเอ๋นะคะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ อมตะเงินล้านของเพิ่นนี่702เด่นบนล่างสูตรที่1 2 3 9เด่นบนล่างสูตรที่2 7 3 4เด่นบนล่างสูตรที่3 9 0 1เด่นบนล่างสูตรที่4คือ4 0 4 7สูตรที่4นี่ มาตลอดเนี่ยค่ะท่านผู้ชมค่ะเป็นสูตรตัดสินนะคะ เด่นบนล่างสูตรที่5 2 3 6เด่นบนล่างสูตรที่6คือ9 2 4อมตะบนล่างของเพิ่น4ตัวคือ2 3 0 1ที่พ่อเอบอกให้ขีดคือขีดตัวเน้นตัวเด่นเนาะค่ะเนาะ ส่วนเด่นบนคือ6 7 8นะคะ เด่นบน4ตัวมี2 5 8 9แล้วก็8 1 2 4นะคะ ท่านผู้ชมหลายท่านหลายคนก็สิว่าโอ๊ยแอดบ่เข้าใจนะคะ ถ้าบ่เข้าใจไปเมืองโต เลขแนวทางของพ่อเอที่ เพิ่นจับคู่โค้งสุดท้ายเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะอันนี้คือตัวเลขแนวทาง โค้งสุดท้ายของพ่อเอเนาะ ตัวเลขแนวทางโค้งสุดท้ายของพ่อเอ โค้งสุดท้ายของพ่อเอ เด่น บนเพิ่นจับคู่ให้เลยค่ะท่านผู้ชมค่ะคือ72 72 82 84เน้นนะคะขีดเส้นใต้ขึ้นเน้นแล้วก็85 87เลข3ตัวคือ972 982 984นี่คือตัวเน้นของเพิ่นเนาะค่ะเนาะ หลักร้อยพ่ออีคือเก้า ส่วนล่าง ล่างก็จะมี 94 95 93 เพิ่นเน้น 94 ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพิ่นเน้น 94 พ่อเอบอกว่าหมายเหตุ วิ่งบน 8 ตัวเดียว วิ่งบน 8 ตัวเดียว วิ่งล่าง 9 ตัวเดียวนะคะ ท่านผู้ชมก็พิจารณาอีกเทื่อหนึ่งเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าตัวเลขแนวทางของเพิ่นนะคะ เดี๋ยวแอดมีงวดที่แล้วที่ผ่านมาก่อน อันนี้คืองวดที่ผ่านมาค่ะท่านผู้ชมค่ะ ตัวเลขแนวทาง พ่อเอบอกว่าเด่น 9 แต่ตัวจับคู่บ่เข้าเนาะค่ะเนาะ เด่น 9 เลขออกกับ 89 ล่างเพิ่นจับ 74 มันออก 64 อันนี้คือข้อมูลของพ่อเอเนาะค่ะเนาะท่านผู้ชมค่ะ สำหรับมื้อนี้นะคะ ตัวเลขแนวทางของพ่อเอ ท่านผู้ชมก็พิจารณาคักๆ ซะก่อน เพราะว่าถ้ามันพลาดงวดที่แล้ว พลาดหมายถึงว่าตัวรูดตัววิ่งบ่เข้า แต่ว่าตัวรูดตัววิ่งเข้า แต่ว่าจับคู่บ่เข้า งวดนี้บ่แน่ เดี๋ยวมึงอีกเทื่อนึงเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ว่าตัวเลขมันจะตรงกันตัวใด เดี๋ยวพิจารณาคักๆ ก่อน พาท่านผู้ชมพิจารณาคักๆ ก่อน นี่ก็ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้งวดที่แล้ว อันนี้งวดที่แล้วเนาะ งวดที่แล้ว สูตรขยันสูตร 4 มาทั้ง 4 ทั้ง 8 สูตรขยันมาทั้ง 4 ทั้ง 8 นะคะ งวดนี้สูตร 4 มี 0 มี 4 มี 7 มี 0 มี 4 มี 7 ตัวเลขที่มันตรงกัน อมตะบนล่าง อมตะบนล่างงวดที่แล้ว มี 4 มี 5 มี 2 มี 3 4 มาเนาะท่านผู้ชมเนาะ เด่นบนงวดที่แล้ว 90 901 งวดนี้ 6 7 8 ละว่า 7 กับ 8 แล้วเด่น 7 กับ 8 แต่ว่าเด่นบนแถวนี้เราฟันธงมาแล้ว 8 เนาะค่ะเนาะ ท่านผู้ชมเนาะ เราฟันธงมาแล้ว 8 นี่ งวดนี้เราว่า 8 ล่างเราว่า 9 แอดกำลังสิพาท่านผู้ชมเบิ่งว่า สูตร 4 สูตรขยัน เที่ยวก่อนสูตร 2 มา 8 สูตร 2 ก็ขยันคือกัน สูตร 3 มา 9 8 8 3 ชนกันนี่แหละค่ะท่านผู้ชม 8 8 อันนี้ 3 ชนกัน 9 สูตรตัดสิน สูตรตัดสินคือสูตรที่ 4 047 นี่ตัวใดสิมา เที่ยวก่อน 481 มาทั้ง 4 ทั้ง 8 นะคะ วิเคราะห์ซอยกันกับท่านผู้ชมค่ะ เพราะว่าตัวเลขพ่อเอนี่เข้าดีๆ เพียงแต่ว่าซุมแต่ละสูตรที่เพิ่นเอามาให้เฮานี่ มันสิมาตัวใดงวดที่แล้ว นี่ค่ะท่านผู้ชมค่ะ งวดที่แล้วตามนี้เนาะค่ะเนาะ 64 สูตรที่ 6 64 เข้าตรงๆ เลย เที่ยวนี้มี 9 มี 2 มี 4 พ่อเอมาจับตัวใด โอ้ พ่อเอจับ 94 พ่อเอจับคู่ 94 95 93 94 95 93 บนเพิ่นจับ 72 82 72 82 เพราะว่าบนพ่อเอเพิ่นเน้น 7 กับ 8 ค่ะท่านผู้ชมค่ะ 7 กับ 8 แต่ว่าโค้งสุดท้ายเพิ่นฟัน 8 ตัวเดียวเนาะ โค้งสุดท้ายฟัน 8 ตัวเดียวค่ะท่านผู้ชมค่ะ ส่วนล่างก็ฟัน 9 ตัวเดียว ล่างฟัน 9 ตัวเดียวนะคะ เอาท่านผู้ชมค่ะพิจารณาอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะแต่ว่านี่ค่ะตัวเลข ที่พ่อเอฟันโค้งสุดท้ายมาแล้ว ก็จะมี บน 72 82 84 85 87เลข3ตัวคือ972 982 984เลขล่างมี94 95 93สายหลุดสายวิ่งบนวิ่ง8ล่างวิ่ง9นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่ครั้งนี้เป็นข้อมูลเก่านะคะ เพื่อจับคู่บ่ถือแต่ว่า ตัวเลขสูตรของเราเขาเบิดนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ท่านผู้ชมพิจารณาสูตรขยันมานี่ สูตรที่4เป็นสูตรตัดสินนะคะ งวดที่แล้วติด4ติด8ติด1งวดนี้ติด0ติด4ติด7 0 4 7นี่ต้องมาตัวหนึ่ง0 4 7นี่ต้องมาตัวหนึ่ง ของบนหรือล่าง เที่ยวก่อนมาล่าง4มาบน8สูตรขยันและสูตรตัดสิน4บ่ท่านผู้ชม0 4 7เนาะท่านผู้ชมพิจารณาเอา จ้ะ ค่ะท่านผู้ชมคะสำหรับคลิปนี้แอดก็ขอจบการนำเสนอไว้เพียงแค่นี้นะคะตัวเลขแนวทางของพ่อเอ โค้งสุดท้ายก็มีบ่หลายคู่เนาะค่ะเนาะคอยท่านผู้ชม FC ทุกท่าน ได้นำไปพิจารณานำไปจัดฉลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่1 ธันวาคม 2565เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะท่านผู้ชมค่ะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ